สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ เสนอรายการ ธรรมะรับอรุณ
ทุกวันเวลาเช้าหลังจากที่เปิดสถานี ข้าพเจ้าพระไพบูลย์อภิปุโน จากวัดป่าดอนหายโศก อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี ก็จะมาพบกับท่านผู้ฟัง ในเรื่องของธรรมะนั่นเอง ธรรมะคือคำสอน อันพระผู้มีพระภาคประกาศไว้ดีแล้ว ในเรื่องของคำสอนนี้ก็เป็นคำสอนที่เป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์บริบูรณ์โดยสิ้นเชิง โดยสิ้นเชิงนี่คือหมดจดนะท่านฟัง บริสุทธิ์บริบูรณ์ชนิดนี้เรียกว่าหมดจด อย่างบางทีพื้นผิวบางอย่างเราเห็นมันเรียบ เขาเอากล้องจุลทรรศน์ซูมเข้าไปดู เอ๊ะมันขรุขระมันไม่เรียบแท้มันไม่เรียบจริง พื้นที่บางอย่างเราเห็นว่ามันสะอาดเอาผ้าเช็ดเข้าไปหรือไปกวาดมันดูเออมันก็ยังมีฝุ่นมีอะไรบ้าง เอาเครื่องมือตรวจสอบดูก็ยังเห็นฝุ่นเห็นอะไร แต่ธรรมะของพระพุทธเจ้านั้น เวลาที่ใช้ทำความสะอาดจิตแล้ว จิตนั้นสะอาด หมดจด โดยสิ้นเชิง นะหมดจดเรียบร้อยคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะว่าเป็นการทำความสะอาดที่ตัวรากเหง้าของมัน นะความสกปรกความเปรอะเปื้อนเนี่ย มันก็อยู่ที่ตัณหาอวิชชา นะเป็นสิ่งที่จะทำให้มีความไม่เข้าใจไม่รู้ต่างๆอย่างที่เราเคยพูดกันไป แต่ธรรมะนั้นจะทำให้สิ่งเหล่านี้นั้นมันหลุดลอกออกไปได้ นะที่รากฐานนะไม่ใช่แค่พื้นผิวแต่เป็นเข้าไปในถึงรากเหง้าของจิตนั่นเลย เพราะฉะนั้นเรื่องของธรรมะนั้นจะเป็นเรื่องที่ สูงส่ง นะสูงมีความลึกล้ำ นะมีความกว้างขวาง สูง สูงมากด้วยธรรมานี้ สูงอย่างไรก็ตาม ก็ไม่เกิน วาหนึ่ง กว้างที่บอกว่ากว้างขวาง ไปหมดเนี่ย ทุกเรื่องทุกราว นะกว้างอย่างไรก็ตาม ก็กว้างไม่เกิน ศอกหนึ่ง ความลึกล้ำของธรรมะ ที่บอกมีความลึกล้ำมีความหนาแน่น ความลึกความหนานี้ก็หนาไม่เกินคืบหนึ่ง สูงหนึ่งวากว้างหนึ่งศอก หนาหนึ่งคืบ ก็คือในกายของเรานี้นั่นเองท่านผู้ฟัง อยู่ในกายของเรานี้ ถ้าท่านฟังลองเอาดูนะ ลองวัดดู นะเอาวาหนึ่งของตัวเอง เอาเชือกมาวัดว่า วาหนึ่งของเรามันเท่าไหร่ แล้วมันจะออกมาพอดีพอดีกับความสูงของตัวเรา หรือว่าเอาศอกของเราตัวเราดูวัดดู แต่คนที่มีร่างกายปกตินะคือไม่อ้วนเกินไปเนี่ย นะก็จะมีความกว้างของร่างกายเท่ากับประมาณหนึ่งศอก จากไหล่ไปไหล่อีกข้างหนึ่งเนี่ยก็คือหนึ่งศอก หนึ่งศอกก็คือวัดจากปลายนิ้วกลางจนมาถึงศอกตรงที่มันจะหักมุมเข้าไปเป็นทางต้นแขนเนี่ย จะกว้างเท่ากับไหล่ข้างหนึ่งถึงไหล่ข้างหนึ่งพอดี ส่วนเมื่อสักครู่ที่พูดถึงวา นะก็คือปลายนิ้วกลางข้างหนึ่งจนถึงปลายนิ้วกลางอีกข้างหนึ่ง เนี่ยยืดมันออกให้ได้ระยะทางที่ยาวที่สุดมากที่สุด นะก็จะเป็นความสูงตั้งแต่พื้นเท้าของเรา นะจนถึงศีรษะข้างบนนู่น นะความหนาก็เหมือนกัน นะเอาคนปกติปกตินะ ต่อให้อ้วนขนาดไหนก็ตามเนี่ยกระดูกมันไม่ได้อ้วนไปด้วยถูกไหม เพราะฉะนั้นไอ้ความหนาหนึ่งคืบเนี่ย มันก็คือประมาณกระดูก ไอ้เจ้ากระดูกซี่โครงเนี่ย จากด้านหลัง นะมาด้านหน้า นะออกมาอีกนิดนึงเท่านั้นเองนี่คือความหนาของคน นะถ้าเกินไปกว่านี้คือไขมันละ นะก็แล้วแต่คนไป แต่โดยทั่วไปจะเป็นอย่างนี้ สูงหนึ่งวา กว้างหนึ่งศอก หนาหนึ่งคืบ ไม่เกินนี้ท่านฟัง ธรรมะอยู่ในนี้ อยู่ในร่างกายที่เราหาได้นี่เอง อยู่ในสกลกายนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นในเมื่อกายนี้มีธรรมะอยู่ เอ๊ะมันอยู่ตรงไหน ธรรมะนี้อยู่ตรงไหนของกาย เราพูดถึงมาเป็นประจำท่านฟังว่าหนึ่งอยู่ในลมหายใจเราเห็นอยู่ ลมหายใจเข้าลมหายใจออกเอ้ยอันนี้เรียกว่าเห็นกายฮะถูกต้อง แต่เพราะเมื่อเรามาระลึกถึงลมหายใจ นั่นคือเราเอาจิตของเราเนี่ย มานึกถึงลมหายใจปั๊บ สติตั้งขึ้น นะสติตั้งขึ้นนี้แล้วแล้วคุณทำสตินี้ให้ดีนะ ทำสตินี้ให้ดีก็คือว่าเพียงแค่อาศัยระลึก นะว่ากายมีอยู่ แล้วก็คลายตัณหาคลายทิฏฐิความยึดถือที่เกิดขึ้นจากกายนี้ นะเราละตัณหาละทิฏฐิที่เกิดขึ้นจากกายนี้โดยใช้กายนี้แหละเป็นฐานที่ตั้งแห่งการระลึกถึงให้จิตมีสติแล้วละได้ นี่นี่ อยู่ในกายนี้อยู่ในลมหายใจ นะนอกจากอยู่ในลมหายใจแล้ว ในอย่างที่สองอยู่ในเรื่องของการอิริยาบถต่างๆก็มี แต่การเดินการยืน การนั่ง การนอน นะอยู่ในอิริยาบถใดๆ ตั้งกายไว้ด้วยกิริยาอาการอย่างใดๆก็รู้ทั่วถึงกายนั้นด้วยอาการอย่างนั้นๆ แต่ความรู้ตัวรอบคอบความรู้ตัวทั่วถึง ในอิริยาบถทั้งสี่เนี่ยก็ใช้เป็นสติใช้เป็นฐานที่ตั้งได้เหมือนกัน ใช้เรื่องของการรู้ตัวในอิริยาบถต่างๆเป็นฐานที่ตั้งเพื่อให้เรารู้ว่าสตินั้นมีอยู่กายมีอยู่ มีอยู่แล้วไงแล้วก็คลายตัณหาและทิฏฐิ นะที่มันอยู่ในกายนี้ นะถ้าคลายได้แล้วนี่ดี นะธรรมะอยู่ในกายนี้ หรืออย่างที่สาม นะพระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสถึงเรื่องการรู้ตัวรอบคอบ ในการมีทำกิจกรรมต่างๆในกิจกรรมต่างๆเหล่านั้นคืออะไร นั่นคือรู้ตัวรอบคอบในการแลการดู การเหลียวดู นะการคู่การเหยียด การใส่เสื้อผ้าการเดินไปเดินมาการถ่ายอุจจาระปัสสาวะ การกินการดื่มการเคี้ยวการลิ้ม นะการนั่งการนอนการหลับการตื่นการพูดการนิ่ง นะรู้ตัวรอบคอบในกิจกรรมต่างๆที่เราทำ คือถ้าพูดถึงเรื่องของอิริยาบถสี่ นะมันก็แค่สี่อย่างก็ยังหยาบอยู่เอาละเอียดลงไปอีก นะไม่ว่าจะเป็นการพูดการนิ่งคุณอาจจะนั่งพูดยืนพูด นะนอนพูด นะหรือวิ่งพูดไป เอาในการฟังการกินอาหาร นะมันละเอียดลงไปอีก เพราะฉะนั้นถ้าเรามีสติรอบคอบในการทำให้ละเอียดลงไปอย่างนี้ นะใช้กายของเราเนี่ยเป็นฐานที่ตั้งให้จิตมาให้จิตมาระลึกถึงสิ่งเหล่านี้ มารู้ตัวรอบคอบ นะให้มีสติตั้งไว้นะผู้ที่เป็นอย่างนี้ก็เรียกว่ามีสัมปชัญญะนะ มีสติอยู่อย่างมีสัมปชัญญะ จิตมีฐานที่ตั้งมีความระลึกถึงรู้ว่ากายนี้มีอยู่แล้ว นะก็เห็นความเกิดขึ้นบ้างเห็นความเสื่อมไปบ้าง เห็นทั้งความเกิดขึ้นความเสื่อมไปในกายนี้ นะเห็นอย่างนี้นะ แล้วคุณจะสามารถที่จะละตัณหาและทิฏฐิ ที่อยู่ในกายนี้ได้ ความเป็นอย่างนี้ธรรมะอยู่ในกายนี้ นั่นนี่คือข้อที่สาม ข้อที่สี่ก็คือเห็นส่วนประกอบต่างๆของกาย ในที่พระเจ้าบอกว่าให้พิจารณาเห็นกายนี้ตั้งแต่พื้นเท้าจนถึงปลายผมเนี่ย มีความไม่สะอาดต่างๆนะมีอะไรบ้างในกายของเรา นะไล่ไปสิ่งที่เห็นได้ภายนอกมีอะไรผม นะขนด้วย นะเล็บเห็นได้ภายนอกโดยยังไม่ต้องผ่าไม่ต้องตัดอะไร นะฟันเราเห็นอยู่ยิงฟันออกมาเห็นหนัง นะพวกนี้เห็นห้าอย่างนี้เห็นจากภายนอก ผมขนเล็บฟันหนัง นะใต้หนังลงไป ก็มีเนื้อใต้เนื้อลงไปนะสุดๆของเนื้อก็เป็นเอ็น นะในเอ็นมันก็เกาะอยู่กับกระดูกในกระดูกก็มีเยื่อในกระดูก แล้วส่วนที่เป็นอวัยวะภายใน นะก็ไตหัวใจนะตับก็มีอยู่ในนี้นะพังผืดก็ยึดพวกนี้เอาไว้ นะม้ามปอดลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ นะอาหารที่ค้างอยู่ในกระเพาะ นะมันย่อยดูดซึมไปแล้วมันก็เป็นส่วนที่เก็บในลำไส้ใหญ่ก็เป็นอุจจาระอย่างนี้ นะน้ำดีน้ำเสลดน้ำเหลืองน้ำเลือดน้ำมันน้ำตาน้ำเหงื่อน้ำลายน้ำเมือกน้ำลื่นหลอกคอน้ำมูด ซึ่งตัวนี้หมายถึงว่าเราจะหลับตาพิจารณาให้เห็นว่าในกายของเรามีสิ่งประกอบเหล่านี้ หรือว่าเราจะลืมตาก็ได้ หรือแม้ในขณะที่เราถ่ายอุจจาระไปห้องน้ำอย่างเงี้ยเห็นอะไรมันออกมา โอ้กายเราก็มีอย่างนี้นะเห็นเลยเห็นแล้วยังไง คือเห็นแล้วเนี่ยแต่ก็ไม่ใช่มีความขยะแขยงมีความไม่พอใจ เห็นเป็นสิ่งที่ น่าขยะแขยง แต่ถ้าเห็นอย่างนั้นยังไม่เรียกว่าใช้กายนี้เห็นธรรมนะ นะแต่ว่าในก้อนที่มันออกมาจากท้องเราเนี่ย นะหรือว่าในกายของเราเนี่ยมีส่วนที่เราทำให้เราเห็นธรรมได้ นั่นคือถ้าเราเห็นแล้วเห็นความเกิดขึ้นของกายนี้ เห็นความเสื่อมไปของกายนี้ เห็นทั้งธรรมคือความเกิดขึ้นและเสื่อมไปของกายนี้ นะเราเห็นอยู่เงี้ย นะเรามีสติ นะสติคือความระลึกว่ากายนี้มีอยู่เท่านั้น แล้วก็ตัณหาก็ตามทิฏฐิก็ตามนะที่มันจะเห็นว่าตัวนี้เป็นกายนี้เป็นของเราเนี่ยเราก็ละได้ นะพอละได้อย่างเงี้ยด้วยกระบวนการตรงเนี้ยคือคุณใช้กายเป็นฐานที่ตั้งเป็นผู้ที่เห็นกายในกายเห็นธรรมะที่อยู่ในกาย นะกายนี้นะไม่ว่าจะเป็นส่วนอะไรก็ตามในกายนี้ นะอย่างที่พูดถึงอวัยวะต่างๆนะจะเป็นของเหลวต่างๆเป็นธาตุดินที่อยู่ในกายเป็นธาตุน้ำที่อยู่ในกาย ซึ่งตรงนี้พระเจ้ายกอุปมาอุปไมย นะที่เปรียบเทียบกับถุงที่เป็นผ้าและมีทั้งสองข้างเนี่ยคือถุงปกติทั่วไปเนี่ยมันจะเป็นฝาเปิดด้านก้นมันก็ปิดเอาไว้เย็บติดเอาไว้ใช่ไหมทีนี้มีถุงประเภทที่เปิดได้ทั้งสองข้าง ด้านบนด้วยด้านล่างด้วย ซึ่งถุงประเภทนี้เขาเรียกว่าไถ่ และไถ่นี้ก็เป็นตัวอย่างอุปมาอุปไมยที่พระเจ้ายกขึ้นในการอธิบาย นะว่าส่วนต่างๆของกายนี้มีอะไรบ้าง นะเปรียบเหมือนไถ่ที่มีธัญพืชอย่างต่างๆมีถั่วมีข้าวสาลี ถั่วเขียวข้าวเปลือกข้าวสารงาอะไรอยู่ในนี้ นะคนเปิดถุงผ้านี้ออกนะห่อกันเอาไว้เนี่ย นะเปิดถุงผ้านี้ออก นะแล้วก็ดูสังเกตดู นะว่ามันมีองค์ประกอบอะไรบ้าง อันนี้เปรียบเหมือนกับคนนี้เอง นะคนเนี่ยเหมือนกับเป็นถุงหนังท่านผู้ฟัง นะเหมือนถุงผ้านี่แหละแต่ทำจากหนัง นะมีปากทางเข้าสองทาง นะคือด้านบนคือปากเรานี่แหละแล้วก็ด้านล่างนะคืออุจจาระออกไป นะเข้าอย่างนี้ออกอย่างนี้ นะเหมือนกันเป๊ะเลย นะแล้วข้างในมีอะไรก็มีธัญชาติอย่างต่างๆอ๋อนี่ถั่วเขียวนี่งา ก็คืออาหารที่เรากินเข้าไปนั่นแหละ นะมันประกอบส่วนออกมาเป็นร่างกายโอ้นี่กระดูก โอ้นี่เนื้อโอ้นี่หัวใจนี่เอ็นนะนี่ปอด นะแยกแยะออกไปเหมือนใต้เป๊ะ แล้วถุงหนังนี้นะก็ยังมีของเหลวไหลซึมอยู่ตลอดเวลาเปื้อนอยู่ตลอดเวลา นะก็คือหนังของเราเนี่ยมันก็มีเหงื่อมีอะไรออกมานะของซึมนะของเหลวไหลเข้าของเหลวไหลออก นะตัวถุงนี่ก็ซึมอยู่ตลอด นะเป็นลักษณะนี้เห็นแล้วยังไง เห็นแล้วให้เห็นถึงความที่กายนี้มีอยู่มีสติตั้งไว้เท่านั้น นะเห็นความเกิดขึ้นเห็นความเสื่อมไป เห็นทั้งความเกิดขึ้นและความเสื่อมไป นะถอนตัณหาและทิฏฐิ ที่ยึดถือกายนี้ให้ได้ ถ้าเป็นอย่างนี้ชื่อว่าเราเห็นธรรมะในกายนะ กายที่เราบอกว่ายาววากว้างศอกหนาคืบเนี่ย ธรรมะอยู่ในนี้เห็นอย่างนี้คือเห็นธรรมะในกาย แต่นอกจากเห็นกายในลักษณะของถุงหนัง นะมีปากทางเข้าปากทางออกไหลเยิ้มอยู่เนี่ย แล้วก็ให้เห็นกายนี้ โดยความเป็นธาตุสี่ก็ได้ เราจะแบ่งเป็นธาตุสี่ดินน้ำไฟลม ถ้าแบ่งอย่างนี้ก็เปรียบเทียบเหมือนกับคนฆ่าโค นะเขาฆ่าโคเสร็จแล้วก็ถ้าเราไปดูตามเขียงหมูหรือเขียงวัวก็ได้ นะเขาก็จะมีมีดอยู่อันหนึ่ง นะแล้วก็ปาดเนื้อนะปาดตรงนี้ออกปาดเอ็นออกนะไส้เครื่องในกองไว้อันหนึ่งหนังไว้อันหนึ่ง นะขายเป็นส่วนๆนะก็เปรียบเทียบกับในกายให้เห็นกายเนี่ยโดยความเป็นธาตุสี่ดินน้ำไฟลม นะส่วนไหนที่เป็นของแข็งก็รวมกันไว้นะพวกอวัยวะที่พูดมาเมื่อสักครู่ ส่วนไหนที่เป็นของเหลวนะก็พวกน้ำเหลืองน้ำเมือกน้ำมันพวกนี้ก็รวมไว้ส่วนหนึ่ง นะส่วนไหนที่เป็นลม ลมหายใจลมแล่นไปตามตัว ลม ขึ้นเบื้องบนลมลงเบื้องต่ำพวกนี้ ธาตุไฟก็คือความร้อนที่อยู่ในกาย นั่นจะเป็นความร้อนที่ย่อยอาหารความร้อนที่ทำให้ตัวอบอุ่นหรือว่าความร้อนที่ทำให้แก่ชราลงไป ยังรวมถึงธาตุช่องว่างด้วย นะช่องว่างที่อาหารที่กินแล้วดื่มแล้วมันเลื่อนไป นะหรือว่าคงอยู่ บริเวณที่มันไม่มีเนื้อไม่มีเลือดบรรจุอยู่พวกนี้แต่พวกนี้จะอยู่ในกายเรา นะเราเห็นแล้วยังไง เห็นแล้วให้เห็นสิ่งที่เป็นเหตุเกิดขึ้นเอ๊ะกายนี้มันเกิดมาจากอะไร อาหารนี่แหละท่านผู้ฟัง นะของไหลเข้า นะของไหลเข้าไหลออก นะไหลเข้าแล้วก็ไหลออกด้วย อะไรไหลออกก็อุจจาระเหงื่อใคร นะน้ำเมือกน้ำอะไรต่างๆไหลออกจากร่างกาย แล้วอะไรเป็นเหตุเสื่อมไปของมัน นะกายนี้เสื่อมได้แตกได้เพราะความร้อน ความหนาวความหิวความกระหาย นะพวกนี้เป็นลักษณะของรูป นะกิริยาที่แตกสลายได้มีอยู่ในสิ่งใดสิ่งนั้นเรียกว่ารูป นะก็แตกสลายได้ด้วยลมบ้าง ด้วยฝนบ้างด้วยความร้อนความหนาวเหลือบยุงลมแดดพวกนี้ กายเราก็แก่ลงไป นะมีความร้อนเผารนอยู่มันก็เสื่อมไปเสื่อมไป เห็นอย่างนี้แล้วแสดงว่ามีสติแล้วนะนะอกุศลธรรมเกิดขึ้นไม่ได้ แล้วยังไงต่อนะมันเห็นไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีความหน่าย นะหน่ายในกายนี้ นายคลายกำหนัดก็ปล่อยวางได้ นะไอ้นายที่เราเห็นจากกายนี้โดยความเป็นของไม่สวยงามเป็นต้นเนี่ย เห็นจากกายนี้โดยความเป็นของธาตุสี่ดินน้ำไฟลมเป็นต้น นะเห็นกายนี้โดยอิริยาบถต่างๆ นะพอเราเห็นอย่างนี้มีสติตั้งขึ้นได้ นะเห็นซ้ำๆย้ำๆไป จะเกิดความหน่ายคลายกำหนัดและปล่อยวาง ในความปล่อยวางนี่ก็เป็นธรรมะแต่ทุกอย่างนี้เป็นธรรมะหมดทั้งสิ้น นะธรรมะอยู่ในกายเรานี่ นะนอกจากเห็นโดยความเป็นธาตุสี่แล้วท่านผู้ฟัง นะเรายังเห็นลักษณะว่าถ้ากายเราตายลงไปนะมีความเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่นเนี่ยลักษณะมันก็เปลี่ยนแปลงไป อย่างพระเจ้าได้เปรียบเทียบนะให้เราไปพิจารณาเห็นซากศพ นะที่ทิ้งไว้ในป่าช้าเป็นที่ทิ้งศพ แต่ตายแล้ววันหนึ่งบ้างสองวันบ้าง ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยกระบวนการการเก็บศพนี่เขาก็ทำมิดชิดทำดีเหมือนกันนะ นะคือศพเนี่ยจะไม่เน่าเพราะว่าเขาก็แช่แข็งเอาไว้นะเข้าห้องดับจิตเข้าห้องเย็นเราก็จะไม่ได้เห็นความเน่า นะพอออกจากห้องดับจิตห้องห้องเย็นเขาก็ใส่โลงไปเผาเผาก็อย่างดี นะมีเตาเผาอย่างดีเก็บเรียบร้อยมองไม่เห็นอะไรข้างใน แต่ทำให้เราไม่ได้เห็นว่าไอ้ไอ้ศพเนี่ยมันเป็นยังไง แต่ถ้าเราไม่มีห้องดับจิตไม่มีห้องเย็น นะเผากันโล่งในที่แจ้งไม่ได้เข้าเมรุไม่ได้เข้าตู้ เราเห็นว่าแค่ศพเนี่ยตั้งอยู่วันสองวันเนี่ย นะไม่ได้เข้าโรงเย็นไม่ได้เข้าห้องเย็นเนี่ยมันจะเริ่มเน่า นะเน่ามันก็จะเริ่มจากการที่มันเริ่มเขียวพอง นะเป็นหนองเหมือนของเน่า เนื้อเราซื้อมาจากตลาดนะไม่ได้เข้าตู้เย็นเอาไว้ผ่านไปวันสองวันมันจะเริ่มเปลี่ยนสีนะพองขึ้น นะเช่นเดียวกันกายของเราจะเป็นอย่างนี้ นะเวลาที่เราตายไปแล้วเนี่ยนะไม่มีการไหลเวียนไม่มีการขับของเสียของเสียก็สั่งสมหมักหมมอยู่ในระบบเซลล์ นะมันก็เน่าเปื่อยแบคทีเรียก็กิน นะเน่าเปื่อยมีกลิ่นเหม็นพวกแมลงวันก็มาแมลงวันตอมมากินของเน่ามันก็ไข่ใส่ ไข่ใส่เข้าไปไอ้พวกนี้ก็เป็นตัวหนอนตัวหนอนนี่ก็ยิ่งร่าเริงเลยมีอาหารให้มันกินทั้งแบคทีเรียของเน่าเนื้อสดอะไรอยู่ในนั้นหมดมันก็ว่ายไปว่ายมา ใช้ไปใช้มาอยู่ตามทวารทั้งเก้า นะปากหูอะไรต่างๆใช้เข้าใช้ออกอยู่ในนี้ นะกินไปกินไป แล้วเราก็พึงน้อมเข้ามาเปรียบกับกายนี้ท่านผู้ฟัง นะพึงน้อมเข้ามาเปรียบกับกายนี้ว่าแม้กายเนี้ยก็มีธรรมดาเป็นอย่างนี้ นะมีสภาวะเป็นอย่างนี้ไม่ล่วงพ้นจากความเป็นอย่างนี้ไปได้ นะกายที่เปื่อยเน่าของเราเนี่ยพอวิญญาณคือความหมายรู้นะที่มันมาอาศัยกายนี้อยู่ นะที่มันมาอยู่ในกายนี้เนื่องจากเหตุปัจจัยเรื่องกรรมก็ตามและเรื่องของภพก็ตามนี่ พอมันไม่สามารถจะอยู่ในกายนี้ได้แตกดับไปละ ดับไปจากกายนี้แล้ว กายนี้ก็จะต้องเป็นอย่างนี้ แต่ตัวเราก็จะต้องเป็นอย่างนี้แต่เพราะก็ต้องมีสักวันหนึ่งที่กายนี้มันมันอยู่กันไม่ได้ ธาตุสี่ดินน้ำไฟลมมันต้องแตกไป นะพอธาตุแตกประสานกันไม่ได้ นะวิญญาณก็ตั้งอยู่ไม่ได้ นะจะอาศัยรูปนี้ตั้งอยู่ไม่ได้ พออาศัยรูปนี้ตั้งอยู่ไม่ได้กายไปไหนก็ต้องนอนเถอะทับผืนแผ่นดินไป นะกายของเราที่เราคิดว่าเป็นตัวเราของเรามันก็ต้องถึงความเป็นอย่างนั้น แล้วก็เห็นน้อมจิตเข้ามาว่ามันเป็นอย่างนี้ นะไอ้เวลาที่เราพิจารณาเห็นแล้วและเราน้อมจิตเข้ามาว่าแม้กายของเราก็เป็นอย่างนี้ นะการที่เห็นว่าแม้กายของเราเป็นอย่างนี้เนี่ยคือน้อมเข้ามาใส่ตัว แต่น้อมเข้ามาใส่ตัวพิจารณามีการทำโดยแยบคายนั่นคือการโยนิโสมนสิการโอ้ฉันก็ต้องเป็นอย่างนี้นะ กระบวนการตรงนี้คือคุณมีสติตั้งขึ้นไว้ละโดยใช้กายของคุณ นะน้อมเข้ามาตรงนี้ พอมีสติตั้งขึ้นใช้กายน้อมเข้ามาแล้ว นะมันก็พิจารณาไปสิ พิจารณาไปก็จะเห็นความหน่ายความคลายกำหนัด นะก็จะดับปล่อยวางได้ นะเป็นผู้ที่มีสติเพียงแค่ระลึกว่ากายนี้มีอยู่ นะเห็นความเกิดขึ้นและเสื่อมไปแล้วก็ปล่อยวางตัณหาทิฏฐิที่เรายึดอยู่ในกายนี้ได้ นะนอกจากเห็นกายเป็นซากศพ นะที่เน่าเปื่อยมีหนอนเจาะชัย นะไม่ใช่แค่หนอนหรอกถ้าไว้ตามป่าช้าอย่างเงี้ย ก็จะต้องมีสัตว์อื่นมากินด้วย นะมีนกอีแร้งนกตะกุมฝูงกามาจิกกิน นะสุนัขจิ้งจอก หรือว่าพวกสัตว์ต่างๆก็มากิน พอมันกินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็เนื้อมันก็หมดไปเหลือแต่กระดูก แต่กระดูกนี้ก็ยังมีเอ็นรึงรัดอยู่ นะเพราะว่ามันกินเอ็นไม่ได้แล้วทีนี้ นะมันเหนียว นะมีเลือดเปื้อนอยู่ด้วย นะเหลือแต่กระดูก กายนี้ก็ต้องเป็นอย่างนี้ท่านฟัง นะพอมันเปื่อยไปเรื่อยๆแห้งไปเรื่อยๆผ่านไปหลายวัน นะก็มีเนื้อไอ้ที่เนื้อเศษเนื้อติดอยู่ที่เป็นเลือดเปื้อนอยู่เนี่ยก็หมดไป นะแต่ว่ายังมีเอ็นรึงรัดอยู่ นะผ่านไป นานหน่อยเป็นเดือนเป็นปี นะเอ็นนี่ก็เริ่มเปื่อยก็จะขาดออกจากกัน นะเอพอเอ็นขาดออกจากกันไอ้พวกกระดูกที่มันรึงรัดอยู่ด้วยเอ็นเนี่ยมันก็จะเริ่มหลุดแยกออกเป็นชิ้นๆนะขาไปทางหนึ่งกระดูกขาไปทางหนึ่งกระโหลกศีรษะไปทางหนึ่ง นะกระดูกสันหลังที่เป็นท่อนๆๆๆๆๆก็แยกออกจากกัน นะนิ้วมือไปทางคางไปทางแยกกันไป นะ ก็เรียกว่าเป็นชิ้นกระดูกแยกเป็นส่วนๆอพอเป็นชิ้นกระดูกแล้ว นะสีมันก็เริ่มเปลี่ยนทีนี้นะผ่านไปหลายปีเข้า นะจากที่มันเป็นสีขาวมันก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีเหลือง นะจากที่เป็นสีเหลืองผ่านไปอีกหลายหลายปีเข้า นะมันก็เริ่มเปื่อยเป็นชิ้นๆนะเป็นผงละเอียด นะกายของเราจะเป็นอย่างนี้นะฟัง กายของเราจะไม่ล่วงพ้นจากความเป็นอย่างนี้ไปได้ มีความเปื่อยเน่าไป มีความที่จะเสื่อมสลายไป แต่ถ้าเราเห็นกายอย่างนี้แล้วน้อมเข้ามาสู่ตัวว่าแม้กายของเราก็จะเป็นอย่างนี้ นะจะไม่ล่วงพ้นความเป็นอย่างนี้ไปได้ อย่างกายที่เราเห็นว่าเขาเป็นมัมมี่ไม่เน่าใช่ไหมนั่นคือเนื้อเนี่ยไม่เน่า นั่นด้วยกระบวนการบางอย่างเนื้อบางอย่างเราทำเป็นเนื้อเค็มเนื้อย่างก็เก็บได้นานหน่อย แต่บางทีเราไปตากแดดใส่น้ำยาก็เก็บได้นานหน่อย แต่ถ้าเก็บไว้นานเข้านานเข้านานเข้านะก็ไปแน่นอนนะเสื่อมแน่นอนนะหักแน่นอนเปื่อยเป็นผงแน่นอน นะมีแน่นอนเป็นอย่างนั้นแน่นอนไม่ว่าคุณจะใส่น้ำมันน้ำยาหรือว่าใส่สารอะไรก็ตาม ความเปื่อยผุพังเนี่ยมันจะเห็นได้แต่ช้าเร็วก็ต่างกันกับที่เหตุปัจจัย เวลาที่เราเห็นตรงนี้เนี่ย เห็นกายอย่างนี้แล้ว แต่ถ้าบอกว่าเราเห็นแล้วเราเกิดความขยะแขยงเกลียดชังไม่พอใจเนี่ยอันนี้แสดงว่าคุณยังไม่เห็นธรรมนะ แต่ที่ข้าพเจ้าพูดเนี่ยหมายความว่าในกายของเรานี้มีธรรมะอยู่ นะคือถ้าเราเห็นกายนี้อย่างเราดูหนังหน้าเราเนี่ย แหมเราก็แหมเคลิบเคลิ้มแหมทำไมหน้าฉันสวยหน้าฉันหล่อหรือดูหนังหน้าคนอื่นอย่างเงี้ย โอ้คนนี้ทำไมหล่อจังดารานี้ นะรูปหน้ามันเรียวได้สัดส่วนผิวดี อันนี้ไม่ใช่เห็นธรรมะนะอันนี้คือความหลงนะหลงกันที่หนังเฉยๆ แต่ถ้าเราเห็นว่าใต้หนังเป็นอะไร นะไม่ใต้เนื้อเป็นอะไร ใต้กระดูกเป็นอะไร นะเห็นจริงแล้วเออเห็นความเกิดขึ้นเห็นความเสื่อมไปด้วยเริ่มมีสติละ เห็นความเกิดขึ้นเห็นความเสื่อมไปของกายนี้อ๋อกินอาหารมาเป็นอย่างนี้ เอาเสื่อมไปได้เพราะว่าความร้อนความหนาว เปลี่ยนแปลงไปได้ นะแล้วก็คลายความตัณหา ในหนังนี่แหละ คลายความยึดถือในกายนี่แหละได้นั่นคือเห็นธรรมะ กายนี้มีส่วนที่ทำให้เราเห็นธรรมะได้ กายนี้มีธรรมะซ่อนอยู่ นะมีความหลงอยู่ไหมมีอยู่ นะปาดส่วนขี้ริ้วที่เป็นไม่สะอาดออกไป นะเหลือแต่ส่วนที่เป็นเนื้อล่ำๆดีๆ นะให้เห็นดูดูให้มันเห็นธรรมะอยู่ตรงนี้ธรรมะอยู่ในกายของเรานี้ ถ้าใครใช้กายนี้นำพิจารณาโดยลักษณะนี้ นี่เป็นผู้ที่ชื่อว่าเห็นกายในกาย เห็นกายของคนอื่นก็ได้ เห็นกายคนอื่นเราก็เห็นอย่างนี้ เห็นกายตัวเราเองเราก็เห็นอย่างนี้ พิจารณาเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยจิตเรามีสติ นะก็เรียกว่าใช้กายเป็นฐานที่ตั้งแห่งการระลึกถึง นะเห็นแล้วระลึกถึงแล้วทำเรื่อยๆมากๆบ่อยๆตรงนี้มันก็จะเห็นเหตุเกิดขึ้นเห็นความเสื่อมไป เห็นทั้งเหตุเกิดขึ้นเสื่อมไปอยู่ตรงนี้อยู่เรื่อยๆคือถ้าจิตเราตั้งมั่นดีเนี่ยนะท่านผู้ฟัง นะความที่เป็นเหตุเป็นผลเราจะเริ่มเห็น นะพอเราเริ่มเห็นแล้วมันก็จะเริ่มมีความหน่าย นะพอมีความหน่ายก็จะคลายกำหนัดแล้วก็จะปล่อยวาง นะตั้งแต่ตอนที่เราเห็นเหตุเห็นความเสื่อมไปพวกนี้นี่คือเห็นธรรมะทั้งสิ้น ไหนเหตุเห็นความเสื่อมไปมีความหน่ายก็เป็นธรรมะปล่อยวางได้ก็เป็นธรรมะ นะเพราะฉะนั้นอยู่ในกายเรานี่แหละ นะไม่ได้อยู่ที่ไหนไกล ประเด็นของเรื่องนี้ท่านผู้ฟังมันอยู่ที่ว่าเราเห็นธรรมะในกายนี้ไหม กายนี้ทำให้เราหลงได้ นะกายคนอื่นก็ทำให้เราหลงได้ หลงเนื้อหลงหนังกันแค่นี้ล่ะ แต่ที่เรามันมาฉาบทาทำให้เราหลงลุ่มหลงอยู่ติดพันมัวเมาอยู่นี่ มันมีธรรมะซ่อนอยู่ในนี้ นะให้เห็นให้จริง นะปาดส่วนเหล่านั้นออกเอาใจเห็นจริงได้ใช้กายนี่แหละเป็นที่ตั้ง นะก็ตั้งอยู่ในกายระวังส่วนที่มันจะเป็นพิษเป็นภัยนะให้สติตั้งขึ้นว่ากายนี้มีอยู่ เห็นเหตุเกิดเห็นเหตุดับ แต่วันนี้ได้พูดกับท่านผู้ฟังถึงเรื่องของกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน นั่นที่ไล่มาตั้งแต่เรื่องของลมหายใจ ในกายมีลมหายใจ มีอิริยาบถทั้งสี่เรื่องของสัมปชัญญะ เรื่องของส่วนประกอบต่างๆในกายอวัยวะนะธาตุที่เป็นธาตุน้ำกับธาตุดิน นะแล้วก็ธาตุทั้งสี่ แล้วก็ความที่กายนี้เป็นของเน่าเปื่อยกระดูกก็เปื่อยผุพังลงไปได้ นะตามกาลเวลาของมัน ไม่ใช่แค่เห็นแล้วก็หลงกันไปนะแต่เห็นให้จริงมองให้ทะลุถึงเนื้อในถึงกระดูก นะคือถ้าเราแยกแยะร่างกายออกเป็นลักษณะของถุงหนัง ที่มีปากทางเปิดเข้าออกได้สองทางอย่างนี้แล้วเนี่ยเห็นจริงละเห็นทะลุหนังกันไปละดีมาก เห็นทะลุหนังมันก็จะเริ่มเห็นเหตุเห็นความเสื่อมไป นะเห็นความดับเห็นความไม่เที่ยงก็จะเกิดความหน่ายคลายกำหนัดแล้วก็ปล่อยวางได้ ในวันนี้ข้าพเจ้าพระไพบูลย์อภิปุณโญ จากวัดป่าดอนหายโศก ก็ขอลาไปก่อน และถ้าท่านผู้ฟังมีคำถามข้อเสนอแนะ หรือสิ่งใดๆต้องการติดต่อกับทางรายการ สามารถส่งมาได้โดยเป็นไปรษณีย์หรือเป็นจดหมาย เขียนมาที่วัดป่าดอนหายโศก เลขที่หนึ่งหมู่แปด ตำบลดอนหายโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี หรือว่าส่งไปที่เว็บไซต์ก็ได้ที่ เพียวธรรมะ ดอท คอม พี ยู อาร์ อี ดี เอช เอ เอ็ม เอ็ม เอ วันนี้ข้าพเจ้าพระไพบูลย์ก็ขอลาไปก่อนเจริญพร
ติดตามรับฟังรายการธรรมะรับอรุณ ได้เป็นประจำทุกวัน ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาที ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์